ข้า พระพุทธเจ้า ไทยทั้งหลาย ขอ ถวาย บังคม เหนือเก ศา ด้วยสำนึก พระคุณ กรุณา สมเด็จพระพุทธเลิศลา นภา พระ ทรง พระปรีชาสามารถ นิติศาสตร์ประเพณี ทางเก่า ใหม่ ทรงบรรหาร ราชกิจ สฤษไป ถวย ราชได้ เกษมสุข ทุกวัน คืน พระ ทรงสร้างศิลปะ ที่ประณีต วรรณกรรมสังคีตบรรเลง ชื่น ฟ พระหัตถ์ แกะสลัก ลงรักยืน ลวดลายทอง พองพื้น ยังยืน ยง พระราชอัจฉริยะ อย่างยิ่งใหญ่ เชิดชูเอกลักษณ์ไทย อันสูงส่ง ไทยไม่มี วันลืม คุณพระองค์ ขอ พระทรง เสวยสุข ทุกเมื่อ เทิน
พระพุทธเจ้า
ไทยทั้งหลาย ขอถวายเอ่ยบังคม เกศา ด้วยสำนึก พ คุณ กรุณา สมเด็จ พระพุทธเลิศหล้า นภา พระสงฆ์ พระปรีชา สาม นิติศาสตร์ ประเพณี ทรงบรรหารราชกิจ เสด็จไป ด้วยราช เกษมสุข ทุกวัน
ขอเสียงปรบมือได้อีกครั้งนะครับให้กับการแสดงชุดพิเศษชุดนี้ครับที่รวบรวมเอาจิตใจของชาวอัมพวาทุกคนนะครับมาไว้ในการแสดงร้อยเรียงผ่านบทเพลงต่างๆ